ป่านนี้จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนนาน คิดถึง คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไร จะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อย ที่แม่ห่วงห่วง อยู่เมืองหลวงศรีวิไล ไกลบ้านเรา คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร แม่นะครับ แม่นี่เป็นอะไรที่ สุดยอด <laughs> number one ของลูก นะครับสวัสดีวันแม่นะครับสวัสดี เพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ วันนี้จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยว่าจะไม่มาแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เป็น วันดีนะครับเป็นวันแม่แห่งชาติ นะก็เลยมานั่งมอง หม่อนตอนนี้อยู่นะครับ นั่งดูไปก็คิดถึงแม่นะ ถ้าเราสังเกตหม่อน ตอนนี้เนี่ยนะครับ เรามองดีๆ ตอเนี่ยเปรียบเสมือนแม่ นะครับ ส่วนกิ่งก้าน เนี่ยที่ออกมาแล้วก็แตกมาเนี่ยนี่คือลูกของเขา ถ้าสังเกตตอเนี่ยนะครับตอจะขึ้นเห็ดขึ้นลาแล้วตอนนี้ตอจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ แต่แม่ก็ยังดูแล รักษาลูกดูลูกเขาสิครับ ลูกเนี่ยจะแตกต่างจากแม่เลย ลูกกำลังชูช่อสวยงาม นะครับก็เลยอยากจะมาถ่ายเพื่อนๆดูวันนี้ต้นนี้ก็เป็น หม่อนกระถาง นะครับต้นที่ น้าหนวดเคยดิดใบไปตอนนั้นนะครับที่สำคัญคือเขาจะแตกตาออกมา ทุกตาเลย เอสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูตั้งแต่มือลงไปเลย นะครับ ไล่ไปทีละตาทีละตาแตกหมดนะครับ ทุกตาเลย แล้วในในทุกตาเนี่ยก็จะมีลูกอยู่หมดข้างในหมดเลยนะครับ ตอนนี้ลูกเขาก็อยู่ข้างใน นะครับไอ้ที่เริ่มบานออกมาแล้วนะก็จะเห็นเป็น อ่าเป็นหมากเป็นผลของเขานะครับ ก็สวยงาม เนี่ยแม่เลี้ยงลูกดูสิ น่าสงสาร <laughs> คิดถึงแม่ คิดถึงแม่นะครับก็วันนี้นะครับนอกเหนือจากมาให้ดู การแตกตาของ หม่อนต้นนี้แล้วนะครับก็ มาอวยพรให้กับ คุณแม่ทุกท่าน นะครับ ทั้งท่านที่เป็นแม่หรือว่าท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแม่เป็นลูก นะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ยนะครับคุณแม่ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะครับ วันนี้ก็ร้องเพลงของ คุณเสกโลโซ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับอยากมาอวยพรเฉยๆแล้วก็พร้อมกับให้ดูหม่อนต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดู นะครับ อันนี้ต้นนี้เนี่ยแต่ก่อนเป็นตอที่เราเสียบ เสียบใส่ไว้ในต้นเลยนะครับ เป็นตอของไวท์คิง เราเสียบใส่หม่อนพื้นบ้านเอาไว้นะครับ พอเสียบใส่หม่อนพื้นบ้านเอาไว้ทีนี้เราตัด ข้างล่างเนี่ยรากเขาเนี่ยก็จะเป็นหม่อนพื้นบ้าน ส่วนกิ่งข้างบนเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย ก็จะเป็นไวท์คิง นะครับเพราะฉะนั้นระบบรากก็จะเป็นรากพื้นบ้าน แต่พันธุ์ดีก็จะเป็นพันธุ์ไวท์คิงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตก หมากแตกดอกออกผลออกมาก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับ ฮะแล้วก็วันนี้ก็วันแม่แห่งชาติอย่างที่บอกนะครับก็มาอวยพรเฉยๆก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ ว่าจะไม่มาก็ไม่ได้นะวันสำคัญวันพิเศษแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้น้าหนวดล่ำลาไปก่อนเนาะนะครับขอบคุณทุกท่าน นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข นะฮะวันนี้ก็ดูแลแม่ดีๆนะครับ ดูแลรักษาแม่อย่าทำร้ายจิตใจแม่ นะฮะทุกอย่างในร่างกายของเรา คือสมบัติของแม่ อย่าคิดว่าเราเก่ง เพราะว่าถ้าเราเก่งจริงเราคงจะสร้างตัวเองขึ้นมาได้ <laughs> นะครับแต่นี่คนที่สร้างตัวเราขึ้นมาก็คือ แม่และก็พ่อนะฮะเพราะฉะนั้นดูแลแม่ให้ดีที่สุดรักแม่นะครับ ก่อนจากการฝากช่องเดโชเอ้ยไม่ใช่สิฝากช่องเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ อ่าช่วงนี้เราทำมะเดื่ออยู่ นะครับ มะเดื่อฝรั่งนะฮะเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ ขยายเป็นนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องพี่ต้อม นะครับอ่าช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับ วันนี้น้าหนวดล่ำลาเพื่อนๆไปก่อนมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ผมรักแม่ครับสวัสดีครับ